นูนใหญ่พิมพ์สังกติสมนี่หาดูได้ยากก็สมนี่ อกนูนใหญ่พิมพ์สังกติสมนี่ หาดูได้ยากก็สมนี่ต้องถ่ายให้ท่านผู้ชมสม นี่อกนูนใหญ่ พิมพ์สังกติสมนี่ หาดูได้ยากก็สมถ่ายให้ท่านผู้ชมสม เนื้อกลายเป็นหินสมนี่ รอยตอกเนื้อละเอียดองค์นี้เนื้อละเอียดตัวสม เนื้อหินเนื้ออิฐคก เนื้อกลายเป็นอิฐคกตัวสมนี้ละเอียดนี่เอามาถ่ายท่านผู้ชมสมนี่ เนื้อละเอียดก่อนร่อนนี่มวลสาร เม็ดแร่ดอกมะขามตามองค์พระสมนี่ ชัดเจนสมหลุดร่อน นี่รอยตอก เนื้อละเอียดองค์นี้สม นี่เนื้ออิฐคกสมนี่ ชัดเจนสมนี่ พิมพ์สังกติอกนูนใหญ่สมนี่ หาดูได้ยากมาถ่ายให้ท่านชม เนื้อหนึบนุ่ม เนื้อละเอียดสมนี่ นี่ถ่ายให้ท่านชมนี่ นี่หาดูได้ยากนี่พิมพ์นี้สมเนื้อละเอียด ชัดเจนสมนี่ รอยตอกรอยปาดสม นี่มาถ่ายให้ท่านผู้ชมนี่ เนื้อละเอียดมีมวลสารแร่ดอกมะขาม นี่ทำตามองค์พระ นี่ ตามองค์พระนี่ เนื้อเป็นอิฐคกผสมนี่ ได้อายุ พิมพ์สังกติอกนูนใหญ่ผสม ดูมือที่ผสม ปากสลามปาก เนี่ยมือเป็นอะไรผสมเท้าปะ ซ้อนกับแขน ไม่ค่อยนี่ เท้าเนาะ ท่านผู้ชมหาดูได้ยากก็สมเนาะ เป็นงามตะติ๊กได้สมนะ ขาเดียวอะไรครับผม ซ้อนขาเปล่า นี่สมนี่ เข่า ไม่ค่อยดูชัดท่านผู้ชมนี่ เป็นขาที่อะไรม้วนเข้ามาท่านผู้ชม ขากับมือทับกันครับ ขัด ไม่เข้าใจท่านผู้ชมนี่ เดี๋ยวถ่ายให้ท่านผู้ชมชมนี่ นี่ อะไรท่านผู้ชม แขนงออะไรอะไรเหนืออะไรลงมา ขาป่ะ ขา อะไรวะ สาย Jamlong พิมพ์สังฆาฏิอกนูนใหญ่ท่านผู้ชม มีองค์เดียวในโลก มาถ่ายเขาท่านผู้ชมชม เข่าตรง ท่านผู้ชมนี่สวยที่สุดในมือซ้อนเปล่าท่านผู้ชมนี่ หาดูได้ยากท่านผู้ชมนี่ สวยที่สุดอกนูนใหญ่ท่านผู้ชม สาย Jamlong 062 636 3451 เนื้ออิฐครกท่านผู้ชม เป็นอิฐครกเนื้อละเอียดท่านผู้ชมนี่ จบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ